แรงบันดาลใจมาจากนิยายอะนะคะที่เป็นเล่มหนังสือซึ่งเป็นนิยายที่มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าในตัวนิยายเองอะก็ได้รับความสนใจมาค่อนข้างนานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีใครหยิบเอามาทำเป็นซีรีส์หรืออะไรเงี้ยเราก็มีการพูดคุยกับคุณนักเขียนแล้วก็ได้หยิบนิยายเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์ค่ะ
ความน่าสนใจของมันคืออะไรครับ
เอ่อในเรื่องน่ะมีครบรสทั้งมีกลิ่นอายของความรักความสนุกสนานความน่าติดตามความขบขันมีดราม่าด้วยเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการหยิบนิยายเรื่องนี้ขึ้นมาทำเป็นซีรีส์
อืมมันแตกต่างไงบ้างคะกับนิยายกับที่ทำซีรีส์
เอ่อตัวเล่มนิยายอ่ะเนื้อหาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเท่าซีรีส์เรามีการเพิ่มอะไรเข้าไปบางอย่างให้มีความน่าติดตามมากขึ้นมีความสนุกมากขึ้นเรามีการพูดคุยกับทีมเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับในการเพิ่มเนื้อหาเข้าไป
อย่างตอนที่เราอ่านตรงไหนมันคือตกเราให้เรารู้สึกว่าเราอยากหยิบเรื่องนี้มาถ่ายทอดเป็นซีรีส์ผ่านหน้าจอ
เออเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดจากตัวละครทั้งสองตัวบางเรื่องอ่ะดำเนินด้วยตัวละครเพียงตัวเดียวจากมุมมองเดียวแต่ว่าของเรื่อง Player อ่ะมันช่วงแรกอาจจะเป็นตัวละครหลักหนึ่งคนถ่ายทอดเรื่องราวออกมาเสร็จพอผ่านผ่านไปสักพักเราก็จะได้เห็นมุมมองจากตัวละครอีกตัวหนึ่งด้วยคือไม่ได้ถ่ายทอดผ่านตัวละครแค่ตัวเดียวแล้วก็ไม่เพียงแค่คู่หลักอะค่ะบรรยากาศรายล้อมทั้งหมดในเรื่องจะพาให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็น่าติดตามเรื่องราวไปจนตลอดจนจบเรื่อง
นะทำไมถึงต้องเป็นอ่ะคู่สองคู่คู่กัน
เนื่องจาก character ในในตัว <laughs> ซีรีส์จริงๆน้องค่อนข้างตรง character
Character ค่อนข้างชัดมากนะคะ
ใช่ใช่
จริงๆค่ะ
ถ้าถ้าถ้าใครที่มีโอกาสได้อ่านตัวนิยายอะนะคะก็จะทราบว่าตัวนางเอกที่ชื่อพี่พลอยเนี่ยเป็นดารานางร้ายที่มีความเป็นแฟชั่นค่อนข้างสูงซึ่งตัวน้องไอซ์ก็ตอบตรงนั้นอยู่แล้วค่อนข้างตรง character มาก
ตัวหอมด้วยไหม
ตัวหอมใช่ใช่ตัวหอมค่ะเจอกันครั้งแรกคือน้องมาพร้อมกลิ่นหอมอยู่แล้วด้วยกับในนิยายก็ก็เป็นแบบนั้นแล้วก็ตัวละครปันที่เป็นคู่กันก็มีความสดใสน่ารักมีความฉลาดแล้วก็มีความมั่นใจซึ่งจริงน้องมี่ก็ตามที่เห็นเลยค่ะจริงๆเออ
<laughs>
cast มากับตัวบทละครค่อนข้างตรงกันค่ะใช่
อ่ะแล้วคู่นี้
คู่นี้ล่ะคะ
คู่รองเองก็เป็นสีสันของเรื่องนี้จริงๆอยากให้ติดตามเพราะว่าก็มีความแก่นแก้วใดๆสองคนนี้ก็เหมาะกับบทที่ตัวเองได้รับเช่นกันเจก็มีความคูลๆเป็นเอ่อในเรื่องจะเป็นดาราที่เป็นระดับเอเชียซึ่งก็น้องก็เหมาะสมนะคะไม่ไม่น่ามีใครอยากโต้แย้งโต้แย้งอะไร ส่วนส่วนปรางที่เป็นคู่เขาก็ตามบทในเรื่องก็ค่อนข้างเหมาะสมลักษณะส่วนตัวหรือว่าลุคภายนอกค่อนข้างตรงกับตัวละครทั้งสี่ตัวอยู่แล้วค่ะใช่
อ่ะขยับมาที่คู่แรกอ่ะไอ้
ไว้ตรงกลางเลยลูก
ตรงกลางลูกอ่ะ
ค่ะแล้วเห็น
เอาตัวหอมเลยลูก
ตัวหอม
เอาเป็นไงบ้างพออ่าน
ค่ะ
character แล้วมันตรงกับไอยังไงบ้าง
คือรู้สึกว่า character พี่พลอยอะตรงกับตัวเราในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกแล้วก็ภายในคือภายนอกก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่า มันไม่ได้ห่างจากตัวเรามากไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาเป็นส่วนข้างในของเขาอะเราก็ต้องมาศึกษาแล้วก็ follow ตาม character ของตัวละครซึ่งซึ่งตอนที่อ่านอะเรารับเล่นเรื่องนี้จาก character พี่พลอยค่ะยังไม่ได้อ่านทั้งหมดเรื่องแต่เรารู้สึกว่าเป็น character ที่น่าสนใจแล้วเป็น character ที่ใหม่แล้วเรายังไม่เคยได้แสดง
อืมจริงๆพอกี้เขาทักว่าตัวหอมเราหอมจริงไหม
หนูใช้ดิ
ดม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 
ลองดม ลองมาใกล้
เดี๋ยวหนูดมให้เดี๋ยวหนูดมให้
อ่ะนี่
มิมี่เป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
ก็เมื่อกี้ขอตอบของพี่พลอยก่อนว่าตัวหอมจริงไหมคือจริงค่ะเขามีเทคนิคการฉีดน้ำหอมด้วยนะคะ
อ๋อ
หอมจนหนูต้องถามว่าฉีดยังไงเขาก็บอกว่าฉันไม่ได้ฉีดชุดชุดชุดฉันฉีดชุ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 ด
คือฉีดหรืออาบ
เปลือง
ใช
อาบค่ะเปลือ่งมากต่อเดือน
อ่า character มันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะของมี่นะคะก็รับบทเป็นปันค่ะซึ่งจะเป็น graphic design นะคะที่มีความมั่นใจมีความซุกซนเนาะเป็นน้องคนเล็กแล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องอะค่ะเขาจะต้องมาหาบางอย่างจากพี่พลอยแล้วก็แบบว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างการเล่นเกมก็จะมีการแบบชิงไหวชิงพริบกันนะคะแต่เอ่อโทนเรื่องเนี่ยก็จะมาใน mood ของ romantic comedy ค่ะ
ใช่แต่ก็จะมีความดราม่าเข้ามาเล็กๆเหมือนอย่างที่พี่เดียบอกคือตอนแรกมันจะเป็นการเล่าเรื่องมุมมองของปัน
อืม ของปัน
ส่วนใน part หลังจะเป็นการเล่าเรื่องผ่านในมุมของเราก็คือเหมือนเป็นการเล่นเกมกันไปเล่นเกมกันมาของสองสองตัวละครพวกเราอะค่ะ
อืมอันนี้คือแบ่งคนละสมมติถ้ามีสิบสอง อี พี ก็คือคนละหก อี พี ป่ะถ่ายทอดแต่ละมุม
ๆเป็นการเกลี่ย
เกลี่ยประมาณนั้นนะคะคือ
ใช่อาจจะมีสลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือสลับไปสลับมาเป็นการเล่าเพื่อให้สนุกขึ้นไม่ได้แบ่งแบบชึบขนาดนั้นแต่ว่าจะเป็นการเล่าเหมือนแบบเป็น
อ่าไม่ค่อย
mood ของตัวปันก่อนแล้วก็จะเป็นมุมมองของ
มุมมอง
อืม
ตัวเราว่าทำไมเราถึงได้เป็นแบบนี้แล้วทำไมตัวเขาถึงได้เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมให้ฝากว่าคู่เรามันน่าติดตามยังไง
ใช่ค่ะ
คู่เราน่าติดตามมากค่ะเพราะว่ามันสนุกตั้งแต่ตอนแรกเลยสนุกตั้งแต่ตอนที่เขามาแบบใน teaser เนาะสนุกตั้งแต่ตอนที่เขามาเมาอยู่ที่ห้องเราแบบ
ใช่
ตื่นมาไม่รู้เรื่องอันนั้นก็สนุกแล้วแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นการแบบเราก็จะเล่นไปกับเขาเล่นเกมไปกับเขาในช่วงแรก
ใช่ค่ะคือเหมือนกับตัวปันเนี่ยเขาก็จะคิดว่าพี่พลอยอ่ะเป็นเหยื่อของเขาแน่ๆค่ะแล้วก็แบบว่ามีความมั่นใจไปสูงที่จะไปอ่อยพี่พลอยเพื่อที่จะล้วงความลับบางอย่างใช่ไหมคะแต่พอหลังๆความจริงก็จะเริ่มค่อยๆเปิดเผยขึ้นมาความสนุกมันก็เลยจะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่ะถัดมาเกสกับ นิ่งๆนะใช่ไหมครับ
ของเราก็จะ
อันหนูขยับไปตรงกลางเลยลูก
ของคู่เรานะคะก็จะเป็นคู่รักกันแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นเกม
ขยับมาตรงกลางมองกลางก่อนลูกแป๊บนึง สองคนอยู่ฝั่งนี้ก็ได้กันไม่ได้ balance เดี๋ยวตกขอบกันหมดแล้วลูก อ่ะแนะนำตัวก่อนว่ายังไง
สวัสดีค่ะ GraceHarper ค่ะรับบทเป็นเจจิราพัฒน์ค่ะ ก็ในเรื่องนะคะก็เป็นเอ่อเป็นเป็นนักแสดงแล้วก็เราก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วความ ชีวิตของเราส่วนใหญ่ก็อยู่จะจะอยู่ที่ความรักจะอยู่ที่เขาเลย
อืม
สวัสดีค่ะหนิงหนิงมาริกาค่ะรับบทเป็นปรางค่ะก็ในเรื่องจะเป็นพี่สาวของปันค่ะหนิงรู้สึกว่าบทที่หนิงได้รับก็คือเป็นพี่สาวที่สงสัย <laughs> ก็คือแบบ
เป็นโคนัน
จะเป็นคน
ใส่ใจ
คนนั้น
นั้นจะใส่ใจคนรอบข้างไปหมดเลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหนิงว่าจะเป็นมุมมองแทนคนดูในระดับหนึ่งด้วยเหมือนเราจะคอยสงสัยให้คนดูคิดตามว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ตรงนี้ไปถึงไหนแล้วประมาณนี้ค่ะแล้วก็อยากจะจัดการให้ทุกอย่างเป็นไปในแบบแผนที่เรียบร้อยในความคิดของตัวเองประมาณนี้ค่ะ
ใส่ใจ
อย่างในเรื่องคือเราต้องเป็นเป็นแฟนกันก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็น
มันยากไหมหรือว่ายังไง
ก็ยากไหมไม่ยาก
ไม่ ไม่ไม่ยากเลยค่ะ
จริงๆในนิยายอะค่ะไม่ค่อยมีเส้นเรื่องของเรามากนักแต่ว่าตัว เอ่อซีรีส์จริงเนี่ยก็มีการเขียนเส้นเรื่องเพิ่มขึ้นมาค่ะก็อยากให้เราติดตามนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไร
อืมอย่างคู่เรามันเป็นรสชาติแบบไหน
คู่เราถ้าเป็นรสชาติเหรอคะ อ่ะมีหวานหวานอาจจะมีปนขมนิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดนิดนิด
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นคู่ที่จะมาสร้างสีสันนะคะ
อืมอันนี้
แล้วก็เป็นคนที่สังเกตการณ์สองคนนี้ว่า
อ๋ออยากใส่ใจ
บีหนึ่ง
ใส่ใจใส่ใจหน่อย
บีหนึ่งคิดเหมือนฉันไหม
<laughs> เอ๊ยยังไงมีสอง
ไม่ ใช่
โคนันข้างบ้านนี่เอง
ตอนนั้น
ใช่
อันนี้คือเป็นยูริเรื่องแรกของเราสองคนหรือเปล่า
ใช่
ใช่
มันต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ปรับตัวยังไงบ้าง
โอ้ อ่ะ
ส่วนตัวเกรซเกรซแค่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องปรับตัวอะไรเลยแค่ทำการบ้านเรื่อง character แล้วก็เข้าคลาสเวิร์กช็อปแค่นั้นเลยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเราต้องปรับตัวเยอะหรือว่าเราเครียดหรือกดดันไม่เลยค่ะมีความสุขกับโปรเจกต์นี้มาก
ใช่ค่ะหนิงก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากเพราะนี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันใช่ค่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ได้เล่นก็คือก็ทำการบ้านตัวละครอะไรแบบตามปกติเลยค่ะ
อืม
อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ค่ะ cast ค่อนข้างตรงมากๆเลยทำให้เราไม่ได้ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเราเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเราสองคนเหมือน character กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คืออยากใส่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
พูดงี้เลยนะ ใช่
ร้อยมา
แบบ
ชอบค่ะ
ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น
อยากใส่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ใช่อยากใส่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เราแคร์คนอื่นมากๆเราก็เลยใส่ใจคนอื่นเยอะค่ะ
ก็คือออกมาแล้วก็เข้าบทบทได้เลยเข้า
เข้าหมดเลย
ถูกต้องค่ะ
ฉากเลยไม่ต้องหยิบบท
ใช่คือมัวแต่สนใจเรื่องคนอื่นจนเรื่องของคู่เราก็
ใช่ค่ะ
ลืม
เอ้ย spoil ปะเนี่ย
ยังไม่ได้เล่าเลยลูก เอออ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากคู่เราให้ติดตามคู่เราว่ามันจะมีรสชาติยังไง
ค่ะก็อยากฝากเรื่องนี้นะคะก็พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเลยอยากให้ติดตามเส้นเรื่องของพวกเราด้วยอยากให้ลุ้นว่ามันจะเป็นไปในทางไหนละกันค่ะ
ทางผู้จัดสองคนอยู่ตรงกลางนะครับฝากโปรเจกต์
กลับมา อันนี้อีกหนึ่งคู่คู่สาม
ก็สำหรับ
คู่สาม อันนี้คู่หนึ่งค่ะ
คู่สาม
ก็สำหรับโปรเจกต์ของ Player นะคะ ก็ขอฝาก Hard Pop Studio ไว้ในเอ่ออ้อมใจของแฟนๆทุกคนของพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube TikTok X หรือว่า Facebook Instagram ด้วยค่ะ Hard Pop Studio Search ได้เลยค่ะ ขึ้นค่ะ
นอกจากสองคู่นี้ก็ยังมีคนอื่นรายล้อมอีก
ใช่ค่ะนักแสดงเสริมรายล้อมก็ค่อนข้างน่าสนใจมาก
อืมเราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับผม
ค่ะ
เออช่วงจริงๆก็
บอกได้เลยไหมเราบอกได้เลยไหม
เราบอก
ประมาณ
ได้เราพูดอะไรก็ได้
ช่วงปลาย <laughs> เป็นช่วงปลายปีค่ะ ช่วงเดือนตุลาจริงๆ ติดตามข่าวสารรายละเอียดทางเพจของ Hard Pop ก็ได้ค่ะแต่ว่าตุลาละค่ะ
ก็บอกว่านี่
ก็บอกแล้วเผื่อวันท่องวันที่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเป็นช่วงเดือนค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอวิดีโอข้างบน
ได้ค่ะไปดูนะคะคุณพี่
ขอ